ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงบอกว่าพระผู้เป็นอัจฉริยะ เมื่อกี้บอกว่า อะไรวะ ไม่ใช่ จะบอกว่าในหลวงเนี่ยถูกยกให้เป็น อัจฉริยะแหละ อืม เพราะว่ามันไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่หรอกแล้วก็มันนึกคิดถึงทอมสันถึงอะไรแบบนี้เอ้ย เออ ที่แบบว่าผลิตคิดค้นอะไรต่างๆนานาขึ้นมาได้อะนะ ก็เลยคิดว่าหรือว่าเขามีหูทิพย์วะ เออ มันก็เป็นไปได้นะนะ ต้องคุยกับคนที่เหมือนกันด้วย หลวงมือคนนุ่งแหละ ฉันอยากทาแบบว่า ก็อย่างว่า <laughs> บอกว่าเคยเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนพูดแต่ฉันไม่ชอบหรอก แต่ไม่เชื่อบอกว่า ถ้าอยากรวยต้องทำรัฐบาลก็เอ้าแล้วทำไมอ่ะเอ้ามึงเคยเห็นตราสารหนี้ผลิตโดยเอกชนวะเอ้ยผลิตโดยคนทั่วไปว่าผลิตไม่ได้นะเว้ย ต้องรัฐบาลถึงจะผลิตได้ อืม ก็แลดูดีคำพูด แต่พลเอกประยุทธ์อะดีโง่เหมือนคนเลือก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันไม่ชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย หน้าตาไม่ได้เรื่องได้ราว <laughs> ต้องไปเอา ต้องไปเอา มูดอี baby face โฟมไม่มีฟอง ไม่ดีเท่าไหร่อะมูดอี จริง ฉันอยากให้แค่สะอาดไม่แพ้นะ หน้าเนอร์อาบน้ำก่อนได้ปะ ฟองเอาน้ำเข้าไปด้วยได้ปะ มันจะเปียกนะจ๊ะโน้ตบุ๊กอะ สัมผัสน้ำเพียงแผ่วเบา อาจจะทำให้โน้ตบุ๊กพังพินาศลงมาได้